สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวง เรื่องคลิปนี้เราก็จะมาดูกันว่า ตอนนี้คุณต้องเจอกับพลังงานรูปแบบใดรบกวนคุณอยู่ ส่งมาพลังงานของคุณอนุญาตให้เราเปิดดวงชะตาด้วยการกด subscribe และแชร์นะคะตรวจสอบพลังงานของคุณขออนุญาตเทวดาประจำตัวของคุณนะคะ รัฐราศีพฤษภธาตุดิน แคปริคอร์นราศีมังกร ธาตุดินยูเรนัสชาวธาตุลมมิถุนตุลกุม เลโอราศีสิงห์ธาตุไฟ วอเตอร์ธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก ไฟชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ วิโกราศีกันธาตุดิน แล้วก็เจมินายราศีมิถุนธาตุลม ตัวเลขวันที่เกิดที่เกี่ยวข้องกับคุณนะคะมี 2 24 10 23 6 20 3 แล้วก็ 5 พลังงานที่เข้ามารบกวนคุณนะคะ เป็นพลังงานของเทพศุกร์ ท้าวเวสสุวรรณ แล้วก็พญาครุฑกับนางกากี นะคะ พลังงานของไพ่พรหมยานตรงเนี้ยนะคะซึ่งเราจับมาตรวจสอบได้ว่า เทพพระศุกร์เนี่ยนะเป็นพลังงานของความสมบูรณ์พูนสุขความร่าเริงความแจ่มใส ความสะดวกทั้งกายและใจกำลังจะเข้ามาเยือนคุณแล้ว หากช่วงนี้เวลานี้ตอนนี้ คุณกำลังประสบพบเจอปัญหาในเรื่องของการเงินการงาน ขอให้คุณนะทำใจดีๆทำใจเข้มแข็ง นะสิ่งต่างๆความสำเร็จในเรื่องของการเงินและการงาน กำลังจะเข้ามาหาคุณแล้วและ โดยเฉพาะใครที่เป็นสาวโสดหนุ่มโสดนะคะพ่อม่ายแม่ม่ายทั้งหลาย ดวงเกี่ยวกับความรักของคุณนะกำลังจะเปิดแล้ว และคุณกำลังจะได้พบเจอกับความรักกำลังที่จะได้ตกหลุมรักใครสักคนหนึ่งในช่วงเวลานี้นะอีกไม่นานแล้วเนาะ เตรียมตัวต้อนรับความสุขตรงนี้ไว้แต่ก็อย่าลืมในเรื่องของการที่ หลงเสพสุขนะคะไปกับความลุ่มหลงอบายมุขนะความรักหรือว่าแบบลุ่มหลงจนเกินเหตุอ่ะอาจจะให้เสียเงินเสียทองเสียเนื้อเสียตัวได้นะคะ แล้วก็พลังงานของท้าวเวสสุวรรณ องค์ท้าวเวสสุวรรณนะคะเป็นพลังงานของความเข้มแข็งและก็ความดุดัน ความเด็ดขาด นะแล้วก็ความกล้าได้กล้าเสียใจนักเลงมีความจริงใจและจริงจัง ฉะนั้นพลังงานของคุณนะคะ เมื่อมีการลงมือปฏิบัติหรือว่ามีความเชื่อมั่นจริงจังกับชีวิตของตัวคุณเองณตอนนี้เวลานี้ ขอให้คุณอดทนอดกลั้น และก็เข้าใจกับปัญหาที่กำลังจะเกิดขึ้น นะเพราะว่าปัญหาจะเข้ามาหาคุณทำให้คุณมีการตัดสินใจอย่างเด็ดเดี่ยว และก็นะใจกล้าใจเด็ดด้วยนะคะทำให้คุณมีอำนาจบารมีน่าเกรงขาม นะคุณจะเป็นนักบุกเบิก คุณจะเป็นนักแก้ไขปัญหาและคุณจะรู้วิธีแล้วก็เทคนิคนะที่ชาญฉลาดนะของตัวคุณเนี่ยเหมือนกับว่าตัวของคุณจะสามารถบริหารจัดการสถานการณ์ต่างๆได้เป็นอย่างดีนะคะใช้สติใช้ความรู้นะใช้ความสามารถใช้ความอดทน และก็ความมั่นคงในด้านของจิตใจ ใช้ ศักยภาพในการทำงานเป็นนักบริหารนะคะหรือว่าเป็นผู้ก่อตั้งสิ่งต่างๆที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณหรือว่าอาจจะมีเหตุปัจจัยที่ทำให้คุณต้องตัดสินใจในการลงทุนเพื่ออนาคตของตัวคุณเองได้ด้วยนะคะ แล้วก็พญาครุฑกับนางกากี จะเป็นพลังงานของความ จะเกิดในเรื่องของตัณหาราคะนะคะก็จะเกี่ยวข้องกับ ไพ่ของเทพสุนะคะเป็นในเรื่องของความรัก เป็นในเรื่องของความรักที่อาจจะมาในรูปแบบของ ความอื้อฉาว นะความคาวเกี่ยวกับความรักที่มีเพศตรงข้ามซึ่ง มีในเรื่องของความรักที่ไม่น่าที่จะเปิดเผยหรือว่าจะต้องปิดบังซ่อนเร้นหรือว่าจะเป็นความรักที่หมกมุ่นมัวเมาลุ่มหลง นะจนไร้สติแล้วก็เกิดความแย่งชิงนะแก่งแย่งชิงดีชิงเด่นนะคนรักเอามาเป็นของตัวเองฉะนั้นมันจะมาในรูปแบบของราคะกิเลสตัณหาต่างๆความรักที่เร่าร้อนและรุนแรงแอบแฝงไปด้วยเคราะห์กรรม ซ้ำเติมคุณฉะนั้นพลังงานตรงนี้จะเข้ามาทดสอบจิตใจของคุณนะในเรื่องของการตัดสินใจว่าคุณเนี่ยจะไปเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับสิ่งนี้อบายมุขต่างๆหรือเปล่านะคะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าพลังงานที่จะเข้ามารบกวนคุณต่อจากนี้เป็นต้นไปนะคะจะเป็นเรื่องราวแบบไหนเหตุการณ์แบบไหนขอดูจิตใจคุณหน่อยนะคะ พลังงานจิตใจความเข้มแข็งนะความคิดทัศนคติณตอนนี้เวลานี้ของคุณเป็นอย่างไรนะคะ ขอไพ่นะคะเปิดพลังงานของคุณ10ใบนะ8คาถานะคะกำลังเข้ามาแล้ว กำลังได้รับข่าวสารหรือว่าการติดต่อสื่อสาร จากใครบางคนนะคะที่จะทำให้ นะตัวของคุณเนี่ยเหมือนกับว่า นะมีการรอคอยด้วยนะเหมือนมีการรอคอยเฝ้ารอ นะคนคนนั้นที่จะติดต่อสื่อสารมาหาคุณนะคะ ซึ่งตัวของคุณเองหรือว่าคนคนนั้น นะมีในเรื่องของการที่เหมือน เรียกว่าหลบหน้าหนีหายกันไปนานพอสมควร นะแล้วทำให้คนคนนั้นส่งพลังงานอะไรบางอย่างมาถึงคุณพลังงานแห่งความคิดถึง นะพลังงานแห่งความ รักนะพลังงานแห่งความคาดหวังนะแล้วก็พลังงานของการสำนึกผิดนะคะจากใครคนใดคนหนึ่งที่ถ้าหากเขาเป็นคนที่ทำให้จิตใจของคุณฟุ้งซ่านอยู่ณตอนนี้เวลานี้ มันถึงเวลาแล้วที่คุณกับเขาจะได้ มีโอกาสพูดคุยแล้วก็สานสัมพันธ์แล้วก็เคลียร์แล้วก็ทำความเข้าใจกันนะคะเป็นการที่เหมือนกับว่า คำตอบที่คุณต้องการนะมันจะเกิดขึ้นแล้วหรือว่าความรู้สึกหรือว่าความคิดอะไรบางสิ่งบางอย่างนะความสับสนในด้านของจิตใจเนี่ยนะคะคุณจะได้รับคำตอบนั้นอย่างแท้จริง นะคนคนนี้เป็นพลังงานเหมือนคนที่ตัวของคุณคาดหวังในเรื่องของความสัมพันธ์นะในเรื่องของการแต่งงานในเรื่องของการใช้ชีวิตคู่ นะเป็นพลังงานของคนที่เหมือนจะเข้ามามอบความรักหรือว่าเข้ามามอบข่าวคราวอะไรบางสิ่งบางอย่างที่คุณรอคอยอยู่มานานแสนนานนะจะทำให้คุณได้ปลดล็อกความรู้สึกนะปลดล็อกความคลายความเครียดนะความกังวลหรือว่าปลดล็อกปัญหาในอดีตนะคะเหมือนกับว่าเนี่ยตัวของคุณเนี่ย The High Priestess เป็นพลังงานของคนที่ เหมือนมีเรื่องราวในใจที่มันค้างคาใจอยู่และกำลังจะถูกปลดล็อกตรงนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า พลังงานของคนคนนี้ที่ส่ง นะมารบกวนคุณเนี่ย เป็นใครนะเขามีความเกี่ยวข้องเกี่ยวพันอะไรกับคุณและเขาอยากจะสื่อสารอะไรกับคุณนะคะ พลังงานที่ส่งมารบกวนคุณนะคะ พลังงานคนคนนี้เป็นใคร The King of Pentacles นะเขาก็หงุดหงิดงุนง่านในหัวใจแล้วนะเขาทนไม่ไหวเขานิ่งเฉยไม่ได้แล้วนะคะความรู้สึกของเขาเนี่ยในครั้งอดีตที่เขาอาจจะทำอะไรที่ไม่ชอบมาพากลกับคุณ นะคะเป็นการที่เหมือนกับว่าปากไม่ตรงกับใจอารมณ์เนี้ยอารมณ์ที่เหมือนกับว่าถามใครนะเกี่ยวกับคุณก็ไม่มีใครรู้เรื่องเกี่ยวกับคุณเลยจะถามคนนั่นทีจะถามคนนี้ทีก็ไม่มีใครนะที่จะตอบคำตอบที่เขาอยากจะรู้ได้มันเป็นประมาณที่แบบทั้งส่องนะคะทั้งดูทั้งถามนะคะเป็นการที่สืบเสาะนะเรื่องราวของคุณเพื่อที่จะทำให้เขาเหมือนกับหายเศร้าหายเครียดนะจนทำให้เขาหงุดหงิดในหัวใจอะนะโดยการที่หักห้ามใจหักห้ามความรู้สึกเขารู้สึกว่าสิ่งที่เขาทำในอดีตมันไม่ยุติธรรมสำหรับคุณเลยนะคะคุณควรที่จะได้รับความสุข คุณควรที่จะไปเจอชีวิตใหม่ที่ดีหรือว่าคำตอบที่เขาจะให้คุณต่อจากนี้เป็นต้นไปเนี่ยนะคะ มันจะทำให้คุณสามารถที่จะปลดปล่อยนะคะ ปัญหาต่างๆได้ The Wheel of Fortune in Reverse เป็นพลังงานของคนที่เหมือนกับจะย้อนกลับเข้ามาในชีวิตของคุณน่ะ ซึ่งเขามีความคาดหวังนะในการที่จะสร้างอนาคตไว้กับคุณแล้วนะ มันเหมือนกับว่า คือถ้าแบบครั้งในอดีตเนี่ยที่เขา ไม่เคยทำอะไรให้คุณมีความสุขกายสบายใจเลยอ่ะนะ คนคนนี้นะจะเข้ามาบอก หรือว่าแม้มันจะช้าไปหน่อยอ่ะ มันเหมือนกับว่ามันอาจจะปล่อยให้ระยะเวลามันเนิ่นนาน นานมากจนคุณอาจจะรู้สึกว่าเหมือนลืมไปแล้ว ลืมเขาไปแล้ว แต่จริงๆแล้วคุณสองคนยังไม่ลืมกันและกันนะคะ คนคนนี้ยังมีการคิดอยากจะกลับเข้ามานะ หวนกลับคืนมาในชีวิตของคุณอีกนะคะ พลังงานเหมือนเป็นพลังงานของคนเก่าๆเลย อยากติดต่อกลับมาเนี่ย The World ชาวต่างชาติคนทางไกลคนต่างประเทศ อาจจะต้องติดต่อสื่อสารพูดคุยผ่านโซเชียลออนไลน์ แต่พอเขาติดต่อมา เขาอาจจะไม่บอกนะ ทุกสิ่งทุกอย่างนะ หมดเปลือกนะ แต่จะเป็นการที่เหมือนกับว่ามีการยึกยึกยักยักนะ กักความรู้สึกนะ มีการส่อง มีการดู มีการสำรวจนะคะ อารมณ์ความรู้สึกของคุณผ่านโซเชียลออนไลน์ หรือว่ามีการทักลิงก์ ทักไลน์นะคะ หรือว่า Messenger ผ่านเข้ามาช่องทางบางช่องทางก็ได้ ซึ่งตัวเขายังไม่ได้ต้องการที่อยากจะให้คุณได้รู้ความจริงอะไรบางอย่างนะคะ มันเหมือนกับว่าคือ เวรกรรมของเขานะที่ผูกพันพัวพันนะกับอดีตกับเรื่องราวของเขานะมันยังไม่จบสิ้นนะการที่ตัวเขาเหมือนกับ ติดต่อมาหาคุณเนี่ยนะคะมันยังมีเรื่องของความเกี่ยวข้องเกี่ยวพันนะกับเหตุการณ์เก่าๆนะของเขาอีกซึ่งอาจจะไม่เกี่ยวกับคุณเหตุการณ์นั้นอาจจะ ไม่ใช่เรื่องของคุณแต่เขารู้สึกว่าเขาทนไม่ไหวแล้วกับการที่จะ หยุดชะงักนะความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณเนี่ยมันเหมือนกับว่าคือขอมานะขอส่งพลังงานนะความรักความคิดถึงมาหาคุณก่อนนะคะจะได้เหมือนกับเบาใจจะได้สบายใจจะได้เหมือนกับว่าเป็นการที่สามารถที่จะตัดสินใจทำบางสิ่งบางอย่าง นะให้มันเหมือนกับเรียกว่า เหมือน ดีใจหรือว่าสามารถที่จะคาดหวังนะไปได้สักเปราะหนึ่งอารมณ์เนี่ยอารมณ์ที่เหมือนกับว่า มาโยนหินถามทางหน่อยสิว่านะตัวของคุณเนี่ยยังอยู่ดีมีสุขอยู่หรือเปล่ายังคิดถึงเขาอยู่หรือเปล่าอารมณ์นี้นะเป็นการที่ย้อนกลับมาของพลังงานของคนเก่า ที่เคยคาดหวังจะแต่งงานกับคุณนะแต่เหมือนกับว่าตอนนั้นก็อาจจะมีความไม่พร้อม ที่สร้างครอบครัวหรือว่าไม่พร้อมในเรื่องของการตัดสินใจเพราะว่ามีการวกวนกลับไปหาความสัมพันธ์เก่าครอบครัวเก่านั่นเองนะคะพลังงานรบกวนคุณคือพลังงานของความรักของคนเก่านะซึ่งเขามีความสับสนนะงุนงงในความรู้สึกของตัวเขาเองว่าเขาจะจัดการ นะความรู้สึกของตัวเขาเองได้ยังไงนะคะ มันเหมือนกับว่าคือณตอนนี้เวลานี้พลังงานของเขาเริ่มมีความกล้าพอที่จะเหมือนเผชิญหน้ากับคุณแล้วนะ แต่เป็นในเรื่องของการที่พูดหรือว่าแสดงออกในรูปแบบของการที่ เหมือนกับไม่ใช่เรื่องงาน อดีตเขาอาจจะเหมือนกับใช้ในเรื่องของการทำงาน ใช้ในเรื่องของ การติดต่อประสานงานกับคุณ แต่ตอนนี้เวลานี้มันเป็นพลังงานของการที่ ส่งผ่าน ความรู้สึกนะ เป็นไปในรูปแบบของการที่แบบไม่ใช่เพื่อน นะ ไม่ใช่ติดต่อเรื่องงานนะ แต่เป็นในเรื่องของหัวใจล้วนๆเลยนะคะ ความรู้สึกของคนคนนี้คือส่งผ่านความรู้สึกที่แบบ คือมันเป็นความรู้สึกที่ The Devil in Reverse คือไม่ใช่เป็นพลังงานลบ นะคะ แล้วก็ลดอีโก้ของเขาลงนะ มันเป็นความรัก ความจริงใจที่ใสซื่อบริสุทธิ์ที่มีต่อคุณ มันเป็นอารมณ์ที่เหมือนกับว่าคือ ฉัน จะพูดจะคุยนะกับเธอในรูปแบบของการที่ไม่คาดหวังอะไรแล้วนะ เธอจะให้ฉันอยู่ในสถานะอะไรก็ได้ อารมณ์เนี้ย อารมณ์ที่แบบขอให้ได้พูด ขอให้ได้แสดงออกถึงความรู้สึกบางสิ่งบางอย่างนะ ที่เก็บ ซ่อนไว้ในใจก็พอแล้ว มันเป็นประมาณที่เหมือนกับว่า มีการพูดคุยหรือว่ามีการติดต่อโดยที่แบบไม่ได้คาดหวังความสัมพันธ์ นะคะ อาจจะเป็นในรูปแบบของการที่ ประมาณที่ ไม่ได้เป็น คนรักที่คาดหวังจะแต่งงานนะ แต่เป็นคนรักที่เป็นรักแท้ที่แบบ ถ้าแบบรู้ว่าตัวของคุณ นะมีการแต่งงานหรือว่ามีแฟนแล้วนะเขาก็จะบอกว่ายินดีด้วยนะ แต่นะคะจะมีคำพูดหรือว่าการกระทำบางสิ่งบางอย่างที่มันบอกว่า ในครั้งอดีตที่เขา รู้สึกกับคุณเนี่ยมันไม่ใช่เพียงแค่ความเป็นเพื่อนนะ มันเป็นความรู้สึกที่มันเหมือนมากกว่าความเป็นเพื่อน และก็นะคะการที่เขา หายหน้าไปจากคุณหรือว่าไปโฟกัสสิ่งอื่นนะคะมันเป็นการที่เขาปิดบังความรู้สึกของตัวเขาเองที่เขารักคุณจากใจจริงและเขาไม่ต้องการให้คุณไปพัวพันกับปัญหาชีวิตของเขาเนี่ยมันเป็นความรู้สึกที่เขาเหมือน พยายามที่จะปิดซ่อนนะคะความว้าวุ่นในใจของเขา แล้วก็นะเขาพยายามที่จะติดตามชีวิตของคุณมาตลอดเวลานะไม่ว่าจะเป็นการส่องโซเชียลนะหรือว่าผลงานของคุณ นะเขาไม่ได้คาดหวัง คำตอบที่ว่าอยากจะให้คุณนะมาเป็นแฟนเขาหรือว่ามาเป็นคนรักกับเขาแต่นะสิ่งที่เขาคาดหวังเรามาดูซิว่านะคนคนนี้ที่ส่งพลังงานมาถึงคุณพลังงานของความคิดถึงแล้วก็มีการติดตามชีวิตของคุณเนี่ยคืออะไรเขาบอกว่าเขาไม่ได้อยากที่จะเหมือน ครอบครองคุณเขาไม่ได้อยากที่จะให้คุณ นะคะ ถ้าคุณมีแฟนหรือว่ามีความสัมพันธ์อื่นหรือว่าคุณมีเป้าหมายทำนะตอนนี้เขาไม่ได้อยากจะให้คุณเหมือนกลับมา เป็นครอบครัวกับเขาหรือว่ากลับมารักเขาเหมือนเดิม แต่สิ่งที่เขาคาดหวังคือ อยากจะเห็นชีวิตของคุณมีความสุข และก็ สำเร็จในเป้าหมายที่คุณทำประมาณนี้มันเป็นเหมือนกับว่าคือแล้วจะกลับมาทำไมในอารมณ์ความรู้สึกของคุณคือที่เขาส่งพลังงานมาหาคุณเนี่ยเขาไม่ได้พยายามที่จะลืมคุณนะคะหรือว่าไม่ได้พยายามที่อยากจะได้คุณมาเป็นคู่รักมาเป็นแฟนแต่การกลับมาของเขาคนนี้คือขอให้ได้เห็นชีวิตของคุณณปัจจุบันนี้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขนะกับสิ่งที่คุณทำก็พอแล้วมันเป็น10ถ้วยนะขอให้ได้รู้ข่าวคราวของคุณขอได้รู้จากปากของคุณว่าคุณอยู่ดีมีสุขแล้วหรือว่าถ้าคุณมีครอบครัวมีแฟนก็ขอให้ได้รู้เลยว่าคุณเนี่ยนะมีความสุขกับครอบครัวของคุณอารมณ์เนี้ยอารมณ์เหมือนเป็นรักแท้เลยนะพลังงานคนคนนี้นะที่แบบไม่ได้คาดหวังอะไรมาดูซิว่า เขาคิดแล้วก็รู้สึกกับคุณอย่างไรนะคะในการที่ตัวของเขาคนนี้ ส่งพลังงานมาหาคุณแบบนี้ส่งพลังงานมารบกวนคุณแบบนี้ เขาคิดแล้วก็รู้สึกกับคุณอย่างไรนะคะ รักด้วยความบริสุทธิ์ใจ รักด้วยความเต็มใจนะคะรักแล้วก็อยากจะเห็นคุณเนี่ยประสบความสำเร็จมีความสุขนะคะอยากจะเห็นคุณแบบมีความมั่นคงในชีวิตอยากจะเห็นคุณเหมือนเรียกว่า นะไม่ว่าคุณจะมีแฟนหรือว่าไม่มีแฟนนะก็ขอให้คุณได้เจอความรักที่สมหวังนะกับใครก็ได้มันเป็นประมาณที่แบบไม่ใช่เขาก็ได้นะแต่ขอให้คุณเนี่ยเจอคนที่ดีสำหรับคุณเนี่ยนะเจอในเรื่องของเนี่ย The Hierophant เป็นพลังงานของการที่ได้รับการคุ้มครองดูแลจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะคือเขาอยากจะปกป้องคุ้มครองดูแลคุณเขาอยากจะเฝ้ามองคุณเติบโตเขาอยากจะเฝ้ามองคุณนะประสบความสำเร็จในชีวิตนะคะไม่ว่าคุณคิดอยากจะทำสิ่งใดอะนะเขาอยากจะเป็นกำลังใจให้กับคุณอยู่เคียงข้างคุณนะแต่ถามว่าคนคนนี้ มันมีความรู้สึกเหมือนกับว่าคือไม่ว่าคุณจะมีครอบครัวหรือว่าเป็นโสดนะแต่เขาก็ยังมีความรู้สึกรักนะแล้วก็ชื่นชมคุณเหมือนเดิมอารมณ์เนี้ยอารมณ์เหมือนกับว่าคือรักมากนะรักด้วยความบริสุทธิ์ใจรักด้วยความเต็มใจรักแล้วแต่ไม่ได้อยากจะครอบครองคุณ นะคะมันเป็นเพราะว่าตัวเขาอาจจะมีครอบครัวหรือว่าแต่งงานไปแล้วนะแต่เขาอยากจะเห็นชีวิตของคุณประสบความสำเร็จแล้วก็มีความสุขนี่คือพลังงานของคนที่แบบ เรียกว่าเป็นรักแท้นะรักโดยที่ไม่ได้คาดหวังหรือว่ารักที่ไม่ได้อยากจะครอบครองคุณนะคะอันนี้คือพลังงานดีๆนะจากคนที่เขาส่งมารบกวนคุณนะคะแต่เราไม่รู้ว่าคนคนนี้กับคุณคืออาจจะเป็นเนื้อคู่กันก็ได้แต่ในภพนี้ชาตินี้อาจจะครองคู่ครองรักกันไม่ได้นั่นเอง แต่ถึงยังไงซะ คุณก็มีโอกาส ที่จะเริ่มต้นชีวิตใหม่ หรือว่ามีความรักใหม่ ๆ เข้ามา ถ้าหากคุณเปิดใจให้กับตัวเอง นะคะ ส่วนพลังงานตรงนี้ก็อย่าไปยึดติดนะกับ สิ่งที่เขาส่งมาหาคุณเนี่ยมันถ้าบอกว่ามันคือความรัก รักที่บริสุทธิ์ใจรักที่เต็มใจให้ไหม มันก็คือความรักในส่วนของเขา แต่นะมันก็อาจจะเป็นการที่เห็นแก่ตัวที่เขาส่งพลังงาน ความรักที่เขาอยากจะครอบครองคุณแต่เขาก็รักคุณไม่ได้ เพราะว่าเขาอาจจะมีคนของเขาอยู่แล้วนั่นเองเนาะ อันนี้คือขอให้คุณรับแต่สิ่งดีๆไป แต่นะสิ่งที่ไม่ดีนะก็คือการที่ตัวของคุณยังยึดติดอยู่กับคนคนนี้อยู่ นั่นแหละนะ คือความรู้สึกความนึกคิดของคุณเองนะที่ไม่ยอมปลดปล่อยให้ตัวเองไปเริ่มต้นชีวิตใหม่นะคะ คุณมีโอกาสดีๆเข้ามาในชีวิต และคุณสามารถที่จะเจอคนที่รักคุณนะคะมากกว่าคนนี้ได้อีกเนาะลองเปิดใจดูฟังเพื่อเป็นแกนนำทางเป็นแนวทางนะคะอย่ายึดติดอยู่กับความรู้สึกในอดีต อย่ายึดติดอยู่กับคนเก่านะคะ ไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ มองหาความสุขใหม่ๆให้กับตัวเอง ฟังเพื่อเป็นแกนนำทางเป็นแนวทาง ขอบคุณทุกการติดตามค่ะ